อันนี้เป็นต่อนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาทำการนึ่งนะคะ นี่เราได้ตัวเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ยังยังดิ้นดิ้นดิ้นอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำการนึ่งก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาเอาออกมาทำกับข้าวนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นึ่งประมาณสิบห้านาทีนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ลูกต่อของเราก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็นำออกมาแกะ อันนี้หลังจากที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ ประมาณสิบห้านาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาแกะออกนะคะ แล้วก็จะแกะตัวเขาไว้ทำกับข้าวนะคะ ก็จะมีตัวนี่
มันจับ แม่มันจับได้เหรอ แม่ครับมันจับได้ใช่ไหม
จับได้เพราะว่านึ่งเสร็จแล้ว
อืม อืมยังไม่อยากแตะมันก็ ผมมาสงสัยกว่าเดิม แล้วลองจับสิ เฮ้ยดู
นึ่งเสร็จแล้ว
มันนุ่มมาก เราจะไม่ได้ มันตายเหรอ
เรานึ่งเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวจับสิเฮ้ยอย่าฉันไม่กล้าจับสีเหลืองคืออะไรอ่ะ เน่าแล้วเหรอ เราจับสิ แมงอะไรอ่ะ เราเห็นไหม
เขาก็จะมี
แม่ครับเราเห็นแมง
ก็จะมีอย่างนี้นะคะ เราก็จะดึงออก อันนี้ก็จะเป็นตัวอ่อน ถ้าเป็นตัวอ่อนก็จะอยู่ในนี้นะคะ
ตายแล้วเหรอ
นี่
แม่ครับเราเจอแมงอะไรอ่ะ ตัวกินได้ พวกอันตราย เดี๋ยวฉันจะไปรอในห้อง
จะมีสองชั้นเลยนะคะ นี่ จะมีเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้เลยนะคะ
อืม
นี่มีสองชั้นเลย เดี๋ยวจะแกะ
ฉันไม่ชอบ
อืม
ตัว มัน เดี๋ยวก่อนแม่
อืมนี่มีตัวด้วย
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวเขาไง
อันนี้ตัวแม่เหรอ ตัวแม่เอาตัวแม่เอาไปเผาทิ้งไหม
ใช่
ตัวแม่มันกินไม่ได้ ตัวแม่กินไม่ได้นะครับ อันตราย
อืม
เหมือนรังผึ้งเลยใช่ไหม
มีสองชั้น มีรังเป็นชั้นชั้นชั้น
เหมือนรังผึ้งแต่
อืมนี่ไง
ว่า ดูเหมือนดูแกะออกมา
เนี่ย
แล้วมีตัวผึ้งออกมาไหม
นี่
มันไม่ใช่
นี่มี
เฮ้
นี่
ตัวเยอะอ่อนๆนั่นสีดำกลายจะเป็นแล้วเหรอ
อืม อืม
สีดำกลายจะเป็นแมงแล้วต้องเอาไปทิ้งก่อนกินไม่ได้นะครับ
อืม
อันนี้ตัวอะไรกินไม่ได้ หรือตัวนี้กินไม่ได้นี่ตัวนี้มันไหม้เกินเหมือนโดนไฟไหม้บ้านเลยค่ะอันนี้ตัวนี้กินไม่ได้นี่นี่ตัวนี้กินไม่ได้อันนี้อะไร
อืม
ตัวกินไอ้นี่ไหมครับตัวกินไอ้นี้ได้ไหม
กินไม่กินตัวสีดำไม่กิน
อันนี้ตอนนี้ก็กินสีขาวๆแต่เหมือนเดิมกินได้
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนุ่มดีเอาตัวสีดำเอาไปทิ้งมาเยอะสิซะ สีดำกลายจะเป็นแมงก่อน
อืม
เฮ้ยลองจับสิ
จับตัวนั้น
อือหือ จับตัวนี้สิ เฮ้ยลองจับสิมันตัวเป็นยังไง มันมีแขนไหม น่าไม่รู้ ตัวจะจับแมงเหรอ ตัวแมงตายแล้วตัวเมีย อันนี้แม่นะครับอันนี้มีมีลูกเยอะมากคือไข่ แล้วก็มีตัวเมียด้วย น่ารักมากนะครับ อันนี้สีดำกลายจะเป็นแมงของแม่แล้วครับ แม่ของลูกกลายจะเป็นแล้วครับอันนี้กินไม่ได้สีดำกินไม่ได้กินแต่สี เอ่อสีขาวๆนะครับ แต่เหมือนดูรังผึ้งเลย ฮะแต่ดูดีอยู่นะครับ มันหมดยังเฮ้ อันนี้มีเยอะเต็มไปหมดเลย ใช่แล้ว โอเค รีบก่อนเดี๋ยวถึงตีสามก่อนเร็วเข้า เดี๋ยวฉันจะไปหลอนในห้องแม่ต้องเรียกแม่ต้องเรียกคุณลินทำถ่ายรูปเสร็จวิดีโอเสร็จแล้ว ต้องมาเรียกคุณลินมาดูเข้าใจไหม โอเค
ใจ
ระวังให้ดี
อะไรอะเขาเข้าระวัง
อืม อืม ดี นุ่มดีเหรอ มันนุ่มไหมแม่ครับ
นุ่ม
นุ่มมากเลย เฮ้ ตัวอะไรอ่ะ
อะไร
ตัวนุ่ม นี่มันบะอันนี้แม่ เดี๋ยวก่อนนะ อะไรน่ะ นี่คือ แม่ แม่เหรอ อะไรเนี่ย อันนี้สำหรับพ่อ อันนี้แม่ อันนี้นี่ของ ของคุณลูก อันนี้ของคุณลูกกลายเป็นโตแล้วครับ อันนี้คุณแม่ อันนี้ของ อันนี้พ่อ อันนี้แม่ นั่นแหละ ตายแล้วชีวิต ไม่เกิดถูกสร้างมา ปีสองพันเก้าสิบเดี๋ยวกันได้กันดัก จะสร้างทุกคนมาเอากันนะ สีดำกินไม่ได้ มันกลายจะเป็นแมงแล้ว ใช่ กินได้เหรอ ขอกินหน่อยสิ กินได้ไหม ขอกินสิ อาหารอะไรต้องมาตกแต่ง โอเค สัตว์ตัวต่อต่อไป สัตว์ตัวต่อ ต่อไป เอา ถ่าย ถ่ายได้ไหม
ติด